ในค่ำคืนหนึ่งที่เงียบ ป่าทึบแห่งหนึ่งถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ เสียงลมพัดผ่านใบไม้ สร้างบรรยากาศที่น่าขนลุก แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น มาจากความมืด มันเป็นเสียงของหุ่นกระบอกสองตัว ที่ถูกทิ้งไว้ในป่าลึกโดยไร้คนเชิด หุ่นกระบอกตัวแรกชื่อปัน มีใบหน้าซาง เซาะและดวงตากลมโต ที่ดูราวกับจ้องมองลึกเข้าไปในจิตใจของผู้พบเห็น รอยยิ้มของมันกว้างเกินจริง แถมดูไม่เป็นธรรมชาติเอาซะเลย เสื้อผ้าของมันขาด หลุดลี่ และเก่ามาก สีที่เคยสดใสก็จางลงจนเหลือแต่สีเทาอมเขียว หุ่นตัวที่สองชื่อปอง มีรูปร่างสูงโปร่ง ใบหน้าเรียบเฉย ไม่มีรอยยิ้ม ดวงตาของมันดูเพียงรูลวง ที่ดูดกลืนแสงทุกอย่างที่ส่องเข้ามา เสื้อผ้าของมันก็เก่าไม่ต่างจากปันเท่าไหร่นัก แต่กลับดูสะอาดราวกับเพิ่งถูกซักมาหมาดๆ ทั้งสอง เคลื่อนไหวได้โดยไม่มีใครเชิด บรรยากาศรอบตัวพวกมันเย็นเยือก แม้จะมีเสียงหายใจก็ยังไม่สามารถได้ยินได้ ทันใดนั้น ปัน ก็หันมามองปองด้วยตาที่กว้างขึ้น และพูดด้วยเสียงแหบ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ ปองไม่ตอบ แต่กลับค่อยๆหันศีรษะไปทางปันอย่างช้าๆ ดวงตาที่ว่างเปล่าของมันทำให้ปันรู้สึกไม่สบายใจ ขณะที่ทั้งสองเคลื่อนไหวไปในป่า เสียงใบไม้ที่ถูกเหยียบย่ำดังขึ้น แต่ไม่มีรอยเท้าใดๆ ปรากฏบนพื้นดิน ทันใดนั้น ก็มีเสียงหัวเราะหัวเราะเยาะเย้ยดังขึ้นมาในความมืดทันที ปันและปองหยุดชะงัก หันไปมองรอบตัว แต่ก็ไม่พบใคร และเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม มันเป็นเสียงของผู้หญิงที่ฟังดูทั้งเศร้า และโกรธ และแค้นมาก ปันเริ่มรู้สึกหวาดกลัว ใครอยู่ที่นั่น มันถามด้วยเสียงสั่นเครือ แต่ไม่มีคำตอบ แต่ทันใดนั้น ตองก็ชี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่นั่นมีรูปผู้หญิงยืนอยู่ เธอสวมชุดสีขาว ยาว สีหน้าเศร้าหมอง และดวงตาของเธอดำมืด ราวกับเหว ปันพยายามพูดอะไร แต่เสียงของมันก็ถูกตัดขาดด้วยเสียงกรีดร้องของผู้หญิงนั้น ปองเริ่มเคลื่อนไหว ไปทางผู้หญิงอย่างช้าๆ โดยไม่สนใจปันที่กำลังพยายามจะหยุดมัน เมื่อปอง เข้าใกล้ผู้หญิงมากขึ้น ใบหน้าของมันก็เริ่มเปลี่ยนไป จากที่เคยเรียบเฉย ก็เริ่มบิดเบี้ยว เป็นรอยยิ้มที่กว้างและน่ากลัว ผู้หญิงนั้นยื่นมือออกมาแตะที่หน้าปอง และทันใดนั้น ปองก็หายตัวไป เหลือเพียงเสียงหัวเราะที่ดังขึ้นในความมืด ตันเหลือเพียงตัวคนเดียว มันรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่พัดผ่านหลังของมันไป เมื่อหันกลับไป มันก็เห็นตองยืนอยู่ข้างหลังด้วยใบหน้าที่บิดเบี้ยว และดวงตาที่กลม ปองพูดด้วยเสียงที่ฟังดูไม่ใช่เสียงของมันเอง ลาพบทางออกแล้ว ก่อนที่ปันจะถูกดึงเข้าไปในความมืด โดยมีเพียงเสียงหัวเราะที่ดังขึ้นในป่านั้น ค่ำคืนนั้นผ่านไป ป่ากลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าหุ่นกระบอกทั้งสองไปอยู่ที่ไหน และใครคือผู้หญิงในชุดขาวคนนั้นกันแน่ หลังจากค่ำคืนที่หุ่นกระบอกทั้งสองหายตัวไปในความมืดนั้น ป่าก็กลับสู่ความเงียบอีกครั้ง แต่ในความเงียบนั้นมันไม่ปกติ มันเป็นความเงียบที่หนักอึ้ง เต็มไปด้วยลางร้าย และเช้าวันต่อมา ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ป่าก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ บางคนบอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะในยามค่ำคืน บางคนบอกว่าเห็นรูปผู้หญิงในชุดขาวที่ยืนอยู่ขอบป่า แต่ในเมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ไม่พบอะไร ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว และไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในป่าลึกกันอีก และหนึ่งสัปดาห์ต่อมา มีกลุ่มนักสำรวจเดินทางมาถึงหมู่บ้าน พวกเขาได้ยินเรื่องราวแปลกประหลาดจากชาวบ้าน และตัดสินใจเข้าไปในสำรวจป่าเพื่อหาความจริง ทีมสำรวจประกอบด้วยสมาชิกสี่คน นำโดยนาย ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมที่แข็งแกร่งและมีประสบการณ์ นุช สาวสวยที่กล้าหาญแต่ขี้ระแวง ป้อม ช่างภาพที่ชอบความตื่นเต้น และเบน นักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อในเหตุผล เมื่อทีมสำรวจเดินป่า เข้ามาในป่า พวกเขาก็พบสิ่งที่แปลกประหลาดตั้งแต่แรกเข้า เสียงลมพัดผ่าน ใบไม้ดูเหมือนกระซิบคำเตือน และบรรยากาศรอบตัวเย็นไปหมดจนผิดปกติ ทีมงานเริ่มตั้งแคมป์ในป่าและเริ่มสำรวจป่า ในคืนนั้น พื้นขณะที่ทุกคนกำลังนั่งรอบกองไฟ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นมาจากความมืด นุชสะดุ้งและถามว่า ใครอยู่ที่นั่น แต่ก็ไม่มีใครตอบ และทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นมาจากความมืด ทุกคนหันไปมองแต่ก็ไม่พบอะไร เช้าวันต่อมา ป้อมหายตัวไป ทีมงานค้นหาทุกที่แต่ก็ไม่พบร่องรอยของเขา และคืนนั้นเอง เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง และคราวนี้เบนก็หายตัวไปเช่นกัน นายและนุชเริ่มหวาดกลัว แต่ก็ตัดสินใจจะค้นหาความจริงให้จนได้ และในคืนที่สาม ขณะที่นายและนุชกำลังเดินสำรวจป่านั้น พวกเขาก็เจอกับหุ่นกระบอกสองตัว ที่ยืนอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ มันคือปันและปอง หุ่นกระบอกทั้งสองเคลื่อนไหวได้โดยไม่มีใครเชิด และใบหน้าของเขาก็บิดเบี้ยวเป็นรอยยิ้มที่น่ากลัว นายพยายามจะพูดคุยกับหุ่นกระบอก แต่ปันกลับพูดด้วยเสียงแหบ และพบทางออกแล้ว ทันใดนั้น เงารูปผู้หญิงในชุดขาวก็ปรากฏขึ้น เธอยื่นมือออกมาและแตะที่หน้าปอง ก่อนที่ปองจะหายตัวไป นายและนุชพยายามจะวิ่งหนี แต่ก็ถูกดึงเข้าไปในความมืด โดยมีเพียงเสียงหัวเราะที่ดังขึ้นในป่า และเช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบแคมป์ที่ถูกทิ้งร้าง และไม่มีใครพบร่องรอยของทีมสำรวจป่า ป่ากลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าอีก ความลึกของหุ่นกระบอก และผู้หญิงในชุดขาวก็ยังคงปริศนาต่อไป จนไม่มีใครสามารถแก้ไขได้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ สามารถแก้ไขสิ่งและเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้หรือไม่ หุ่นกระบอกสองตัวนี้เป็นใครกันแน่